ส่วนช่วงเย็นวันนี้เราเริ่มต้นกันที่เรื่องราวของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับก็ผนึกความร่วมมือกับหลายหน่วยงานเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นกระทรวงคมนาคมกรมการขนส่งทางบกขสมก.และรวมไปถึงบขส.นะครับในการที่จะผนึกกำลังร่วมใจต้านภัยไซเบอร์เตือนภัยออนไลน์บนรถยนต์โดยสารสาธารณะครับ เรื่องของการใช้รถใช้ถนนนะครับโดยเฉพาะรถโดยสารสาธารณะไม่ว่าจะเป็นรถของบขส.รถเมล์และก็รวมไปถึงรถแท็กซี่นี่นะครับคุณผู้ชมคือเขาใช้โอกาสดังกล่าวในการที่จะไปประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับที่ได้มีการรถโดยสารนี่นะครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นรถโดยสารสาธารณะแล้วก็รถยนต์รับจ้างนะครับเพื่อที่จะรู้เท่าทันภัยออนไลน์อีกช่องทางหนึ่งนั่นเองครับเรื่องนี้พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยนายจิรุตวิสารจิตอธิบดีกรมการขนส่งทางบกนายเสกสมอัครพันธ์รองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกพลตำรวจเอกสมพงษ์ชิงดวงที่ปรึกษาพิเศษสำนักงานตำรวจแห่งชาตินายวิโรจน์แหวนทองคำผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายบริหารองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขสมก.ผู้แทนผู้อำนวยการองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพร่วมพิธีในการเปิดการรณรงค์ครับผนึกกำลังร่วมใจต้านภัยไซเบอร์เตือนภัยออนไลน์บนรถยนต์โดยสารสาธารณะนั่นเองครับ ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการรณรงค์ประชาสัมพันธ์แถลงข่าวเพื่อแจ้งเตือนให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบในหลากหลายวิธีแล้วก็หลากหลายช่องทางนะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้มีภูมิคุ้มกันในเรื่องของภัยไซเบอร์นี่นะครับก็เป็นภาพการติดสติกเกอร์เตือนภัยออนไลน์แล้วก็มีตัวอักษรนะครับคุณผู้ชมคำว่าระวังแล้วก็เป็นพื้นหลังนี่นะครับก็คือเป็นสีแดงเตือนให้ทุกๆท่านเนี่ยที่กำลังจะก้าวขึ้นรถเมล์คันนี้ได้เห็นกันนี่นะครับคุณผู้ชมแล้วก็รวมไปถึงการติดสติกเกอร์ด้านในรถโดยสารด้วยเช่นเดียวกันก่อนหน้านี้นะครับเราก็ได้มีการร่วมมือกับปั๊มน้ำมันไม่ว่าจะเป็นปตท.แล้วก็บางจากนะครับในการที่จะเป็นอีกช่องทางในการที่จะประชาสัมพันธ์เรื่องของภัยออนไลน์ให้กับพี่น้องประชาชนนั่นเองครับ กิจกรรมดังกล่าวนะครับก็จัดขึ้นภายใต้ชื่อผนึกกำลังร่วมใจต้านภัยไซเบอร์เตือนภัยออนไลน์บนรถโดยสารสาธารณะแล้วก็มีการร่วมกันติดสติกเกอร์เตือนภัยออนไลน์8รูปแบบกลโกงนะครับบนรถโดยสารสาธารณะของบขส.นะครับแล้วก็รถโดยสารประจำทางหรือว่ารถเมล์รวมไปถึงรถยนต์รับจ้างสาธารณะหรือว่ารถแท็กซี่ทั่วประเทศเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนที่โดยสารรถยนต์นะครับแล้วก็รถยนต์รับจ้างได้รู้เท่าทันภัยออนไลน์อีกช่องทางหนึ่งนั่นเองครับแม้วันนี้ก็นะฮะขับมาถึงด้านหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติของเราเลยทีเดียวครับ
ค่ะ
ทางด้านของนายจิรุตวิสารจิตอธิบดีกรมการขนส่งทางบกท่านกล่าวนะครับว่ากระทรวงคมนาคมกรมการขนส่งทางบกขสมกบขส.และแท็กซี่นะครับรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนได้มีภูมิคุ้มกันภัยไซเบอร์ซึ่งในภาพรวมผู้โดยสารที่ใช้บริการรถยนต์ของขสมกบขส.และก็รถแท็กซี่จำนวนเกือบ 90,000 คันมีปริมาณผู้โดยสารเฉลี่ยต่อวันเกือบ 2 ล้านคนจึงคาดว่าจะสามารถประชาสัมพันธ์ให้กับผู้โดยสารได้รู้เท่าทันภัยออนไลน์และไม่ตกเป็นเหยื่อเฉลี่ยต่อวันเกือบ 2 ล้านคนเลยทีเดียวครับ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวเพิ่มเติมนะครับว่าเพื่อให้พี่น้องประชาชนรู้เท่าทันภัยออนไลน์อย่างต่อเนื่องจึงขอประชาสัมพันธ์ให้ช่วยกันทำแบบทดสอบวัคซีนไฟไซเบอร์จำนวน 40 ข้อ แล้วก็ขอให้แชร์แบบทดสอบนะครับไปให้กับญาติหรือผู้เป็นที่รักเพื่อให้พี่น้องประชาชนที่ทำแบบทดสอบมีความรู้เท่าทันกลโกงของคนร้ายบนโลกออนไลน์และไม่ตกเป็นเหยื่อนะครับทั้งนี้สามารถเข้าไปติดตามข้อมูลการแจ้งเตือนภัยแบบออนไลน์ผ่านทางเว็บไซต์ www.เตือนภัยออนไลน์.com นั่นเองที่สำคัญนอกจากจะได้รับความรู้แล้วนะครับก็ยังมีสิทธิ์ในการลุ้นรับรางวัลโทรศัพท์มือถือ iPhone รวมทั้งหมด 60 เครื่องด้วยนั่นเองครับ
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณท่าน ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยเฉพาะท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับท่านพลเอกดำรงศักดิ์นะครับที่วันนี้ทางกระทรวงคมนาคมโดยกรมการขนส่งทางบกเนี่ยเป็นภาคีเครือข่ายกับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ แล้วก็ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองเนี่ยมีวัตถุประสงค์ที่จะ ช่วยประชาสัมพันธ์หาช่องทางประชาสัมพันธ์ในเรื่องของภัยจากไซเบอร์นะครับซึ่งตอนนี้ก็มีความเสียหายในวงกว้างนะครับแต่ว่าทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้ดำเนินการทั้งประชาสัมพันธ์ทั้งจับกุมแจ้งเตือนประชาชนนะครับวันนี้กระทรวงคมนาคมเองในฐานะที่เราได้คุมกำกับดูแลรถสาธารณะนะครับจึงได้ ร่วมมือกับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับในการเพิ่มช่องทางประชาสัมพันธ์นะครับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองก็ได้รับ สติ๊กเกอร์นะครับในการที่จะให้ข้อมูลข่าวสารให้กับความรู้ให้ภูมิคุ้มกันพี่น้องประชาชนในเรื่องของภัยไซเบอร์นะครับทางกระทรวงคมนาคมโดยการกรมการขนส่งทางบกนะครับก็จะนำไปติดกับรถโดยสารสาธารณะนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งรถบขส.รถร่วมบขส.รถกสมก.นะครับแล้วก็รวมถึงรถแท็กซี่ที่ใช้อยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับเพื่อที่จะช่วยประชาสัมพันธ์ในเรื่องของภัยไซเบอร์ให้ประชาชนนั้นได้รับทราบข้อมูลในเบื้องต้นเพราะว่าหลายท่านเองก็ ยังไม่เข้าใจและยังไม่ได้เข้าถึงระบบแอปพลิเคชันต่างๆและก็มีการหลอกลวงจากภัยไซเบอร์พวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นการเพิ่มช่องทางการประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบครับสำหรับรถสาธารณะเนี่ยนะครับทั้งในกรุงเทพรถบขส.รถร่วมบขส.
รถขสมก.และก็รถแท็กซี่นะครับมีผู้โดยสารใช้เป็นจำนวนมากนะครับตกแล้ววันหนึ่ง2 ล้านคนนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าอาจจะเป็นช่องทางที่ดีที่สามารถที่จะเผยแพร่ข่าวสารในเรื่องนี้ในการเตือนภัยนี้ให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบทั่วถึงกันครับ
คือก็ได้ผลตอบรับโดยเฉพาะการ ให้มีการทดสอบความรู้ 40 ข้อนะครับ ซึ่ง ในช่วงครึ่งเดือนนะครับ เราประชาสัมพันธ์ไปครึ่งเดือนเนี่ย มีผู้ตอบรับทำมาเกือบ 80,000 90,000 รายที่ลงทะเบียนนะลงทะเบียน ชิงรางวัล iPhone นะครับ แต่ว่าพวกที่ ทดสอบโดยไม่ชิงรางวัลอีกจำนวนมากนะครับ ซึ่ง หลังเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่2ละที่เราประชาสัมพันธ์นะครับ ซึ่งเดือนแรกเนี่ย เราจะมีการ มอบให้กับมีพิธีการหรือว่ามีขั้นตอนในการที่จะมอบสำหรับผู้ที่โชคดี 20 ท่านเนี่ย สำหรับ การทดสอบในวันที่ 8 สิงหาที่ตร.นะครับ แล้วก็เรามีผู้ที่แนะนำสูงสุดของตำรวจ 1 นายของประชาชน1คนนะครับ อันนี้ก็เราก็จะ มอบให้ทั้งหมดเดือนแรก 22 เครื่องนะครับ แล้วก็ เดือนต่อไปก็จะทำอีก 2 เดือนนะครับ อย่างน้อยนะครับ เพื่อให้เกิดความตื่นตัวนะครับ เพื่อให้ได้ทำแบบทดสอบกันเยอะๆนะครับ ผมก็ได้แนะนำไปแล้วว่าเมื่อท่านทำแบบทดสอบไปแล้วอย่าไปหยุดที่ท่านนะครับ ท่านก็ไปมอบ ความห่วงใยความหวังดีให้กับครอบครัวนะครับ เพราะว่าจะได้ป้องกันไม่ให้ถูกหลอกลวงนะครับ ผมเชื่อว่าณขณะนี้ตัวเลขของการรับคดีก็มีแนวโน้มที่จะลดลงนะครับ แต่ว่าขอดูอีกสักระยะหนึ่งก่อนว่าจะลดลง มากน้อยเพียงไหนนะครับ ขอให้ดูอีกสักระยะหนึ่งนะครับ แต่ว่าเป็น ตัวเลขที่พึงพอใจนะครับ ตัวเลขในการรับแจ้งเหตุนะครับ จริงๆเราไม่อยากให้มีเหตุเลย แต่ว่า เราเคยมีเหตุสูงสุดเป็นพันรายต่อวันนะครับ ที่มาแจ้งความกับตำรวจนะครับ แล้วก็ความเสียหายเนี่ยนับหลายหมื่นล้านบาทในรอบปีนะครับ เราก็พยายามจะลดความเสียหาย โดยเฉพาะที่มีปัญหาเสียหายมากๆ ก็จะมีอยู่3ส่วนคือหลอกให้ลงทุน อันนี้ก็จะเสียหายเกือบหมดตัวเลย แต่ว่าที่ส่วนใหญ่ก็จะหมดตัวเลยก็มีเรื่อง call center เพราะว่าจะหลอกให้โอนเงินไปตรวจสอบนะครับ มีเท่าไหร่กี่บัญชีก็หมดนะครับ อีกอันคือแอปดูดเงินนี่ก็จะมาก็จะดูดไปทั้งหมดเลย อันนี้ก็จะเสียหายมาก แต่เสียหายคดีเยอะ แต่ว่าเสียหายไม่เยอะก็คือเรื่องซื้อขายออนไลน์นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วก็อยากให้รู้เท่าทันให้หมดนะครับ เพราะว่าถ้าเรารู้เท่าทันแล้วเนี่ย ความเสียหายก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับเมื่อเช้าท่านอธิบดีก็ไปคุยกับทางของท่านผู้จัดการไซเบอร์เดี๋ยวเชิญท่านชี้แจงนะ
ครับผมก็เมื่อเช้าก็ได้จริงๆเรื่องนี้เกิดขึ้นสักเดือนหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ทางกรมการขนส่งทางบกเองก็ พบว่ามีการเข้าไปแก้ไขข้อมูลในฐานข้อมูลของกรมการขนส่งทางบก ผู้ที่แจ้งนั่นคือเป็นเจ้าของ password รหัสแล้วก็มาพบว่า ตัวเองนั้นไม่ได้เข้าไปแก้มีการแก้ไขออกมาจากข้างนอกนะครับก็จึงได้รายงานผู้บังคับบัญชาตามลำดับชั้นนะครับแล้วก็มาถึงผมก็ได้ดำเนินการประสานกับท่านรองพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุวิมลนะครับแล้วก็ท่านได้มอบหมายทางผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์ให้ติดตามช่วยกรมการขนส่งทางบกติดตามในเรื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้นในรอบเดือนที่ผ่านมาก็เลยตรวจพบนะครับว่ามี คนร้าย2คนนะครับที่เข้าไปในระบบฐานข้อมูลของกรมการขนส่งทางบกแล้วก็ไปปรับแก้ข้อมูลให้ตรงกับรถที่ตัวเองต้องการจะนำมาจดทะเบียนหรือต้องการนำมาขายนะครับทางตำรวจก็ติดตามไปนะครับมีการแก้ไขข้อมูลไปอยู่65ข้อมูลนะครับแต่ว่ามีผลสำเร็จคือเป็น นำรถออกไปขายได้เนี่ย16คันที่ตำรวจได้ยึดเอาไว้นะครับทั้งหมด16คันครับนี้ก็ได้ตัวคนร้ายนะครับแล้วก็ดำเนิน กำลังอยู่ระหว่างที่ตำรวจทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติดำเนินคดีต่อไปครับณขณะนี้จากการผลการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็ยังไม่พบว่าเจ้าหน้าที่นั้นเข้าไปร่วมอยู่ในกระบวนการในการที่แก้ไขฐานข้อมูลนี้นะครับอาจจะเป็นการประมาทเลินเล่อของเจ้าหน้าที่ที่ทำให้ password นั้นหลุดไปได้นะครับในเรื่องนี้กรมการขนส่งทางบกเองก็ได้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องนี้นะครับเพื่อที่จะ ดูว่าการดำเนินการเจ้าหน้าที่เป็นไปตามระเบียบที่เราวางเอาไว้หรือไม่อย่างไรแล้วก็ มีจุดบอดยังไงที่จะต้องนำไปปรับปรุงแก้ไขในกระบวนการการแก้ไขข้อมูลพวกนี้ด้วยครับ